สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำเคลื่อนตัวในกรอบแคบบริเวณ 1,960 เหรียญ โดยมีการแกว่งตัวเล็กน้อย เพื่อรอความชัดเจนของการประชุมเฟดในคืนนี้ โดยตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมครั้งนี้ ขณะที่ราคาน้ำมันยังคงทรงตัวอยู่ที่ระดับสูงเหนือ 70 เหรียญต่อบาร์เรล โดยสัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนกันยายนเพิ่มขึ้น 89 ปิดที่ 79.63 เหรียญต่อบาร์เรล ซึ่งเป็นระดับปิดสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน 2566 ซึ่งบ่งชี้ว่าดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐาน Core CPI ของสหรัฐอาจจะไม่ชะลอตัวลงมากนัก ขณะที่ภาพรวมอุปสงค์และอุปทานทองคำของจีนดูจะมีการสำรองทองคำเพิ่มขึ้น ทั้งในรูปแบบของทองคำสำรองที่ซื้อในธนาคารกลางจีน PBOC และปริมาณการใช้ทองรูปพรรณเพิ่มขึ้นเกือบ 15% ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ ขณะที่ภาพรวมด้านเศรษฐกิจโลกมีการเติบโตชะลอตัวลง โดยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ CB Customer Confidence ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ New Home Sale และ Crude Oil Interest คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม และติดตามผลการประชุมของเฟดรวมถึงการถ้อยแถลงนโยบายการเงินของนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดในคืนนี้เวลาตี 1ถึงตี 1:30 นาทีด้านกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ไม่เปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 919 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบลักษณะไซด์เวย์ แต่ยังคงอยู่แนวโน้มทิศทางขาขึ้น บนเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นและระยะกลางที่บริเวณ 1,960 เหรียญสำหรับวันนี้คาดการณ์ว่าราคาทองคำจะมีแนวรับที่ 1,955 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,000 เหรียญ โดยคาดว่าราคาทองคำจะมีการแกว่งตัวในช่วงการประกาศอัตราดอกเบี้ย และช่วงแถลงของเฟดสำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,980 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,025 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,960 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,005 เหรียญสำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ 31,800 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ 32,200 บาทต่อบาททองคำสำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,955 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,945 เหรียญ แนวต้านที่ 1 2,000 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,010 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ